ก็พืชต่างประเทศ อาหารที่มีสารเคมีจริงๆ ถั่วเหลืองเนี่ย เป็นถั่วที่เห็นแก่ตัว คือที่โมเลกุลของถั่วเหลืองจะมี cell wall เซลล์วอลผนังหุ้มเซลล์ ซึ่งเป็นเซลลูโลสเซลลูโลสคือแป้งที่เหนียว <coughs> และหนา ความร้อน 300 องศานี่ต้มให้เปื่อยไม่ได้ ให้สุกให้สลายตัวไม่ได้ ต้องไปหมัก เนาะ แล้วก็พอกินเข้าไปแล้วตัวนี้ เราเอาไปใช้ได้มั่งไม่ได้มั่ง แต่มันจะมีข้อหนึ่งคือมันจะอายุสั้น แล้วตัวมันเองอายุเซลล์มันสั้น มันก็จะตายเร็วทีนี้ตายแล้วร่างกายเปลี่ยนออกไม่ได้ มันก็จะกลายพันธุ์เป็นมะเร็ง เป็นเนื้อร้าย เนาะ เพราะฉะนั้น ถั่วเหลืองเนี่ยจะเป็นต้นเหตุสำคัญ แล้วก็จะมีพืชพันธุ์ต่างประเทศที่เรากินผักผลไม้ต่างประเทศที่ใช้สารเคมีเยอะๆพอกินเข้าไปแล้วไอสารเคมีเหล่านี้ก็จะไปรวมกันสะสมแล้วเป็นก้อน ก้อนที่ตายแล้ว ซึ่งร่างกายเอาออกไม่ได้ มันก็จะเริ่มเสียเริ่มเน่าก็จะเป็นมะเร็งมะเร็งนี่คือก้อนเนื้อเน่าก้อนเนื้อเสีย นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องรู้จักกินต้องเรียนรู้อ่ะไม่ใช่กินตามเขากินแล้วกินแบบไม่มีความรู้ชีวิตมันก็ ป่วยแน่นอนอยู่แล้วใช่ป่ะ มันเป็นโรค หลักของคนในยุคนี้คือโรคขาดตัวรู้ขาดความรู้ขาดธาตุรู้ นะก็จะเป็นความรู้ที่ผิด แล้วก็กินกันที่ผิด ก็จะป่วย เป็นมะเร็งเป็นโรคร้ายต่างๆแล้วก็เสียชีวิตได้